วัสดุผนังมวลเบาคาร์บอนต่ำ จากเศษขี้เลื่อยไม้ยางพารา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กิตติพงศ์ สุวีโร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประชุม คำพุฒ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. Kiatsuda Somna วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ ขี้เลื่อยไม้ยางพาราขนาดต่างๆ ไฮเดรตไลม์ ไฮดรอลิกซีเมนต์ ซิลิก้าฟูม แบบหล่อคอนกรีตขนาด 10 x 20 x 4 เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องผสมคอนกรีต ถังปูน เกรียงใบโพธิ์ กำหนดอัตราส่วนของไฮดรอลิกซีเมนต์ ไฮเดรตไลม์ ซิลิก้าฟูม ขี้เลื่อยไม้ยางพารา และน้ำในสัดส่วน 0.3 0.7 0.05 0.5 และ 0.8 โดยน้ำหนัก ทำการผสมโดยการผสมไฮดรอลิกซีเมนต์ ไฮเดรตไลม์ ซิลิก้าฟูม ลงในเครื่องผสมคอนกรีต เปิดเครื่องผสมกวนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเติมน้ำตามอัตราส่วนที่ชั่งตวงไว้ และคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วจึงเติมขี้เลื่อยไม้ยางพาราลงไปผสมกับตัวของวัสดุประสานแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน บล็อกมวลเบาคาร์บอนต่ำจากเศษขี้เลื่อยไม้ยางพารา ใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพาราเป็นวัสดุหลัก และใช้วัสดุเชื่อมประสานคาร์บอนต่ำ สามารถผลิตได้ด้วยเทคโนโลยีระดับชุมชน สามารถใช้ในการก่อผนังอาคารแบบไม่รับน้ำหนัก มีคุณสมบัติผ่านตามเกณฑ์มอก.เป็นฉนวนความร้อน ฉนวนกันเสียง และมีลักษณะเป็นธรรมชาติ บล็อกมวลเบาคาร์บอนต่ำจากเศษขี้เลื่อยไม้ยางพารา เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ยังไม่มีผลิตในประเทศ และผลการสืบค้นยังไม่พบในต่างประเทศ ซึ่งจะใช้ตัวของขี้เลื่อยไม้ยางพาราเป็นวัสดุหลักมากกว่า 90% อีกทั้งยังใช้วัสดุประสานที่เป็นวัสดุคาร์บอนต่ำ ได้แก่คอนกรีต ไฮดรอลิกซีเมนต์ และซิลิก้าฟูม เพื่อช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่สภาวะบรรยากาศ อีกทั้งวัสดุเหล่านี้ยังสามารถช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาเพื่อเพิ่มทำให้วัสดุมีความแข็งแรง ทำให้บล็อกมวลเบาคาร์บอนต่ำตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องการลดโลกร้อน และอาจจะได้รับความนิยมมากในอนาคต